วัดพระพุทธฉาย ตั้งอยู่บนเชิงเขาปัถวี ตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมือง เข้าทางเดียวกับอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธฉาย หรือรอยพระพุทธรูป รอยพระพุทธรูปนี้ก็คือเงาของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีหนึ่งเดียวในโลก พระพุทธฉายคือเงาเลือนลางที่เป็นรอยประทับอยู่บนหน้าผา มีลักษณะคล้ายพระพุทธรูปยืน หน้าผาแห่งนี้อยู่ในบริเวณวัดพระพุทธฉาย ซึ่งตั้งอยู่บนเชิงเขาที่เห็นอยู่เบื้องหน้าค่ะ
ฝนน้องใส่รองเท้าหรือเปล่าน้องอยู่ไหน ไปทำไม ฮะ ไปทำไม เดี๋ยวตกน้ำไม่ไปข้ามไปข้ามมาเดี๋ยวเขาด่ามาฟ้าไปเดี๋ยว
<laughs>